ถ่ายสดนั่น
หืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องหมกปลาซิวแซ่บๆสุกแล้ว
หมกปลา หมกปลาซิว เอ้ย
มาเบิงมาเบิง
หมกปลาซิว
พริกอื้อหือเป็นจะสับ
ย่างใบตองพี่น้องมา มาแซ่บๆกับ Phongneng มาสไตล์เป็นใส่พริกแกงนะพี่น้อง
ใส่พริกน้ำ
อ่าใส่พริกแกงนะไปเถอะ
ว้าว
โอ้ยคำใหญ่แค่ Phongneng โอ้ยแซ่บบ่เนาะโอ้หอนๆ
เอาก่อนห่อนห่อน
มันสิลวกลิ้นพี่น้องอือ
อื้อหือ
อืมเป็นแซ่บของเพิ่นอีหลีโอ้เอ้ยเอาอย่างเอ้ยปิ้งทุกคนห้องใหญ่อ๋อปะโถซิวน้องนี่เพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องปุ้ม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 เป็นเดี๋ยวอย่างครับครับตัดใหม่มาโอ้ยง่ายครับไปตรงนี้ปุ้นเบิ่งพี่น้องง่ายง่ายเบิ่งเป็นคักขนาดปุ้นปุ้นไปไปย่างไป
ไป
หมกปลาซิวย่างไฟพี่น้องหมกปลาซิวห่อใบตองย่างไฟจวด พี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายมื้อนี้ สีผ้าเฮ็ด ห่อหมกปลาซิวพี่น้อง หมกปลาซิว ห่อใส่ใบตองย่างไฟ หอมๆพี่น้องมามาจวน
ตำเครื่องเรียบร้อย
คลุกเรียบร้อยพี่น้องคลุกหอมแดงกระเทียม กระเทียมบ่ได้ใส่หอมแดง
พริกแกง
พริกใส่พริกแกงนำ
สูตร Phongneng
สูตร Phongneng ใส่พริกแกงโอ้ยมาช่างว่าแท้
แย่ <laughs>
หมกห่อหมกปลาตอห่อหมกปลาตองว่าซั่นห่อหมกปลาซิวห่อใบตองย่างพี่น้องมามามา ห่อกันเลยพี่น้องห่อกันเลย โอ้ ปื๊ดเอาห่อเดียวนะ เอ้ยมันสิปิ้งสุกบ่ล่ะ ห่อบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง อ๋อ ปฏิโทปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ปิ้งปิ้งปิ้งห่อหมกปิ้งพี่น้อง โอ้ ปาด เบิ่งพี่น้องเป็นไงเบิ่งเบิ่ง Phongneng เพิ่นสิห่อพี่น้อง ห่อเป็นบ่บุนี่พุ่นพุ่นว้ายเพิ่นนี่ห่อพุ่นพุ่นว้ายห่อง่ายคักเว้ย <laughs> เฮ็ดง่ายจังว่า Phongneng นี่พุ่น วิธีห่อเพิ่นพี่น้อง ห่อบ่คือไทบ้านเขาเด้พี่น้อง Phongneng เพิ่นห่อเอาแบบง่ายๆเพิ่นแหละเพิ่นว่าปุ้มปุ้มปุ้มเข้าเพิ่นว่าหยุมหยุมหยุมเข้าพับพับซ้ายพับขวาปึ๊บ แค่นี้เด้บ่ได้
แล้ว
บ่ได้การหยังนี่เอาไปใส่เล็กอย่างโอ้ยคักขนาด
พอ
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดง่ายๆสิล่ะพี่น้อง ปุ้ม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 ขึ้นเล็กอย่างพับทับบ่ต้องกัดใหม่มันว่าโอ้ยง่ายคักสไตล์ Phongneng พุ่นเบิ่งพี่น้องง่ายง่ายง่ายเบิ่งเพิ่น <laughs> คักขนาดพุ่น
ไป
พุ่นไปไปย่างเพิ่นว่าโอ้ยไปแล้วไปแล้วพี่น้องโอ้ย
<laughs>
ปลาซิวหมกใบตองพี่น้องย่างไฟพี่น้อง ปลาซิวหมกใบตองย่างไฟสูตร Phongneng คือเก่าพี่น้อง สูตร Phongneng พุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเคลียร์ไฟออกจักหน่อยพุ่นว่าโอ้ย ย่างไฟย่างไฟพี่น้อง หอมคักพี่น้องหอมคักพุ่น โอ้ย ปลาซิวปลาซิว โอ้ย หมกปลาซิวห่อใบตองพี่น้อง แป๊บ เป็นตาแสบเป็นตาแสบอยู่ หมกปลาซิวห่อใบตองย่างพี่น้องปลาซิวห่อใบตองย่างพุ่นพุ่นทะลักแล้วพี่น้องทะลักแล้วพุ้ย เป็นตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บสูตร Phongneng คือโอ้สุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยว Phongneng จะ
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง
มาเบิงมาเบิง
สูตร Phongneng ห่อหมก
มาเป็นแซ่บปานไหน
ใส่ ใส่พริกแกงเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยหมกแนวใดหมกปลาซิวใส่พริกแกงว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
จังไหนเนาะ
ฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน
มันฮ้อน
โอ้ยย่างสุกไหมโอ้โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวอ่ะ อุ้ย
วางวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนไม่ย่างไปซะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง Phongneng เพิ่นสิซิมเบิ่ง ว่ามันสิเป็นได
เดี๋ยว
ห่อหมกปลาซิว ใส่พริกแกงเพิ่นว่าโอ้ยพุ่นเอ้
ว้าวว้าว
ยลุ้นลุ้นกันปึ๊บปึ๊บโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ
โอ้ย
้ สีเป็นตาแซ่บเพิ่นอยู่ตัวพี่น้อง
เป็นจะแสบเด้
เป็นตาแซ่บเพิ่นอยู่
พอดีเลยป้าหน่อยพอดีเลยอ่ะโอ้โห
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอยู่ โอ้ย
หอมหอมหอมมากๆเลยอ่ะ
โอ้โห
หอมมากๆเลยป้าหน่อยโอ้โหดู
อืมอายขึ้นควัน
อือหือ
ย่างใหม่ๆพี่น้องเสโอ
หอมหอมหอมไหนห้อมเบิ้ง
ย อืม โอ้ย เป็นไง
อืมหอม หอมพริกแกง
เอาพริกแกง <laughs> อ๋อหมกปลาซิวใส่พริกแกงพี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดแหน่พี่น้อง
หอมพริกแกง
แต่ Phongneng เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วว่าซั่น
แต่ก็ตำกระเทียมพริกใส่ด้วยนะคะปรุงเครื่องตามชอบแล้วแต่
ตามกระเทียมพริกใส่อืม เอา เอา ซิมให้เอฟ
อือหือ
ซี เบิ่ง กินได้บ่กินได้บ่ซิมให้ เอฟ ซี เบิ่งสิแซ่บปานใด เป่าในเด้อมันสิลวกปาก ไป
โอ้โห อืม
อืม อืม
อืม ห้อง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 
<laughs> ฮ้อนเบิ่งหน้าจักแซ่บหรือฮ้อนบ่ฮู้นะพี่น้อง
อร่อยชอบอยู่
แซ่บอยู่
อืมชอบชอบชอบ
สูตร สูตรมั่วๆ Phongneng สูตรคิดเองเฮ็ดเองเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่พอใจ
มาหน่อยชิมบอ
บ่ซิมมื้อนี้ ให้ Phongneng เป็น เพิ่นเฮ็ดเองก็ต้องให้เพิ่นซิมเองพี่น้อง
อืม พริก แต่ Phongneng อะใส่พริกอยู่ชอบชอบเผ็ดนะคะชอบเผ็ดก็ใส่พริก
อื ม อืม
ใส่พริกใส่พริกตามชอบ
อืม
อืม
แซ่บ
กรอบ
โอ้หมกปลาซิว สไตล์ Phongneng ใส่พริกแกงนำแซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
มามา มามามากิน หมกปลาซิว
โอ้ยแซ่บๆ
แซ่บ
เอฟ ซี มากินข้าวนำกันพี่น้องมามามา
ๆมาเด้อทานข้าวตอนเช้าค่ะทุกคน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า